ชาแนลนะคะ ตอนนี้อยู่ศาลากลางค่ะ มาช่วยพี่เขาแห่ ค่ะ อันนี้ นาคปกมั้ง นาคปก นะคะ ค่ะ อันนี้ของตะเพชร
เจอแล้วพี่โน่นอยู่โน่นหัวเรืออยู่หัวเรืออยู่หัวรถอยู่หัวรถ นะคะอยู่หัวรถนั่นเลย
อ๋อ ค่ะ ภาพบรรยายดิ นี่นะคะ บรรยากาศศาลากลางสมุทรปราการนะคะ สาวๆสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้เจ๊หงอยู่ศาลากลางนะคะ ศาลากลาง นี่นะคะ สวยงามมาก เป็นเรือสุวรรณหงส์ สวยค่ะสวย ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาชมนะคะ นี่ศาลากลางจังหวัด สมุทรปราการนะคะ เจ๊หงอยู่ศาลากลางจังหวัด สมุทรปราการนะคะ นี่คือนกยุง นี่คือนกยุงนะคะ สาวสวยๆ นี่นะคะ สวยๆค่ะคนสวยนี่ค่ะ สาวสวย นะคะภาพบรรยาย อ้าวสวัสดีจ้า น่าจะขบวนเดียวกันเนี่ย นะคะ ตอนนี้อยู่ศาลากลางนะนี่ขบวนนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทุกท่านแวะมาชมนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ความสุขจงเป็นของทุกๆท่านเด้ พี่น้องเด้อ